ปัจจุบันอุตสาหกรรมยานยนต์กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะยานพาหนะไฟฟ้าที่กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ได้รับความนิยมมากขึ้น ด้วยความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ในประเทศไทย Deco Green Energy Company Ltd เป็นหนึ่งในผู้นำด้านมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่มุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการขับขี่ เกี่ยวกับ Deco Green Energy Deco Green Energy Company Ltd เป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านการผลิต ประกอบและจัดจำหน่ายยานยนต์ไฟฟ้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยสินค้าของ Deco ครอบคลุมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 2 ล้อ 3 ล้อรวมถึงยานพาหนะไฟฟ้าสำหรับภาคการเกษตรและการขนส่งในโรงงาน เป้าหมายหลักของ Deco คือการนำเสนอยานยนต์ที่ช่วยลดมลพิษและลดการใช้พลังงานฟอสซิล ประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Deco ช่วยลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการลดภาวะโลกร้อน นอกจากนี้ยังช่วยปรับปรุงคุณภาพอากาศในเมือง ลดมลพิษเสียงและลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ความประหยัดและความคุ้มค่า การเปลี่ยนมาใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นหากขับขี่วันละ 20-50 กิโลเมตร ค่าใช้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงอาจอยู่ที่ประมาณ 210-525 บาทต่อสัปดาห์ แต่ถ้าใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าค่าไฟฟ้าจะอยู่ที่เพียง 21-52 บาทต่อสัปดาห์ ซึ่งสามารถช่วยประหยัดเงินได้ถึง 15,000 บาทต่อปี ระบบความปลอดภัย Deco ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ขับขี่ โดยเฉพาะรุ่นแฮนนาที่มาพร้อมระบบ Combined Braking System CBS ซึ่งเป็นระบบเบรกที่ช่วยกระจายแรงเบรกไปยังล้อหน้าและล้อหลังอย่างสมดุล ลดระยะเบรกและเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ถูกต้องตามกฎหมาย มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ Deco ทุกคันสามารถจดทะเบียนใช้งานบนท้องถนนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เจ้าของรถสามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ เช่นเดียวกับมอเตอร์ไซค์ทั่วไป รุ่นของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Deco Deco มีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหลากหลายรุ่น เพื่อตอบสนองทุกความต้องการได้แก่ แฮนนามาพร้อมระบบเบรก CBS เพื่อความปลอดภัยสูงสุด โซเฟีย ดีไซน์โฉบเฉี่ยวขับขี่ง่าย ลูเซียโน สมดุลระหว่างพลังงานและสไตล์ ซูเปอร์เอสทรงพลังทนทานขับขี่ได้ไกล Max 1 ประหยัดพลังงานและมีระยะทางที่ดี ซูซู ขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการขับขี่ในเมือง G5 ใช้งานได้หลากหลายสภาพถนน Double Nest เน้นพลังงานและอัตราเร่ง วิกอร์สำหรับผู้ที่ชอบความเร็วและพลังขับเคลื่อน Z1 ดีไซน์ล้ำสมัยมาพร้อมฟีเจอร์ทันสมัย Family 2 and Family 3 เหมาะสำหรับการเดินทางแบบครอบครัว สมรรถนะและระยะทาง มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ Deco ได้รับการทดสอบในระยะทางไกลตัวอย่าง เช่นรุ่น Super S ได้รับการทดสอบจากรังสิตไปอยุธยา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเดินทางระยะไกล โดยไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่บ่อยๆ โปรโมชั่นและสิทธิพิเศษ Deco มอบส่วนลดพิเศษ 18,000 บาทสำหรับทุกกลุ่มจนถึงเดือนธันวาคม 2025 นอกจากนี้บริษัทยังอยู่ระหว่างการขอรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมภายใต้นโยบาย EV 3.5 ซึ่งอาจมอบข้อเสนอที่คุ้มค่ายิ่งขึ้นให้กับลูกค้า สรุป Deco Green Energy Company Ltd เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในประเทศไทย ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัย ปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Deco ไม่เพียงช่วยลดค่าใช้จ่ายแต่ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม และให้ประสบการณ์ขับขี่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ใช้ทุกคน นี่คือยุคใหม่ของการเดินทางด้วย Deco Electric Motorcycle คุณสามารถเป็นส่วนหนึ่งขององค์การเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน